สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้พบกับป้าเดือนอีกแล้วเนาะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ป้าเดือนก็เลยจะพาออกมาเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ ดูสิคะ อุ้ยวันนี้อากาศแจ่มใสไปหมดเลย แดด แดดไปหมดเลยค่ะวันนี้เนาะ จะมีแดดแค่อีก2 วัน 3 วันเท่านั้นนะคะ แล้วจากนั้นก็จะไม่มีแดดก็จะเป็นแบบมืดมัวอะไรอย่างนี้อีกแล้วเนาะ วันนี้พออากาศดีป้าเดือนก็เลยอยากจะออกมาเดินเล่นค่ะ เราจะเดินออกไปเดิน แต่ป้าเดือนจะไปเดินเล่นที่ไหนรู้ไหมคะป้าเดือนจะเดินเข้าไปในป่านี่เลยค่ะ นี่เลย เราจะเข้าไปดูเนาะว่าในป่าเนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะ จะมีเห็ดในฤดูหนาวให้เราเก็บหรือเปล่า อย่างเช่นเห็ดนางรม เห็ดนางรมก็จะขึ้นในช่วงนี้นะคะ หรือไม่ก็เห็ดหูหนูเนาะ ก็จะขึ้นในช่วงนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่านี้กันเนาะเนี่ยข้างในเนี่ยนะคะ เราไปดูกันเนาะว่าป้าเดือนจะเจออะไรบ้าง บางทีอาจจะไม่เจออะไรเลยนะ แต่บางทีก็อาจจะโชคดีเจอเห็ดนางรมบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าโชคไม่ดีแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย ก็ถือว่าเราไปเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ไปค่ะ ตามป้าเดือนไปเลยเนาะ เราจะไปเดินเล่นในป่านี้กันค่ะ ใต้ใบไม้มีอะไรกันบ้าง เราจะไปค้นหาใต้ใบไม้กันค่ะนะคะ ไปค่ะ ไปกับป้าเดือนกันเลยเนาะ ดูสิคะแข็งเป๋งเลยอ่ะ เพราะน้ำแข็งมาเนาะหน้าหนาวน้ำแข็งมาเมื่อคืนเนี่ย แข็งมากเลยเนี่ย ถ้าหักก็คือ เนี่ย หยิกก็หักเลยอะค่ะ ดูสิคะ หักเลย แข็งจนเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ สวยเนาะ เห็ดขึ้นตามตอไม้ก็สวยนะคะ ป้าเดือนจะให้ดูเห็ดอันนี้ค่ะ ดูสิคะนี่ สีเขียว ใครเคยเห็นไหมคะว่าเห็ดสีเขียวดูสิคะ มอสขึ้นนะคะ มอสขึ้นก็เลยเขียวไปตามมอสเลย ที่จริงอ่ะเขาเป็นเห็ดตระกูลเดียวกันนะคะ กับเห็ดชนิดนี้เลยเนาะ เห็ดชนิดนี้เนี่ยเป็นเห็ดยานะคะ เนี่ยเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดยาเนาะ ดูสิคะ แต่ทีเนี้ยอันนี้ยังขาวอยู่เลยเห็นไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นสีเขียวเลย เพราะว่ามอสขึ้นเขาก็เลยซึมซับความเขียวของมอสเข้าไปด้วยเนาะ เลยสีเขาก็เลยเป็นอย่างนี้สวยมากๆเลยอ่ะ ดูสิคะ อุ้ยสวยจังเลย วันนี้ป้าเดือนพาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ แต่เห็ดเนี่ยหลายๆอย่างนะคงจะกินไม่ได้เนาะ แต่เราก็มาดูว่ามีเห็ดชนิดไหนบ้าง ที่หน้าหนาวที่เขายังอยู่ในฤดูหนาวนี้นะคะ เขาจะขึ้นตามฤดูหนาวเนาะ ดูสิคะ นี่ก็สวยเนาะ ดูสิคะอุ้ย อันเนี้ยก็สวย อันนี้สงสัยจะเป็นเห็ดหางไก่งวงมั้งคะเนี่ยหางไก่งวงเนาะที่เป็นเห็ดยานะคะ แต่เนี่ยเขาแข็งเป้งอีกแล้ว เพราะว่า น้ำแข็งมาเนาะน้ำแข็งมาหน้าหนาวเขาก็เลยแข็งแต่ตอนนี้แดดออกก็ยังไม่ละลายนะคะอุ้ยสวยมากเลยค่ะ นี่แหละธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราได้เห็นสิ่งดีๆในป่าตลอดเลย สวยมากเลยค่ะ น้ำแข็งนะคะเนี่ย อากาศเป็นน้ำแข็งเนาะเขาเลยกลายเป็นน้ำแข็งอย่างนี้เลยหูดูสวยมากค่ะนะคะเนี่ย อุ้ย ไม่มีเห็ดค่ะ ไม่มีเห็ดที่เราจะกินได้เลยเนาะมีแต่เห็ดที่ขึ้นมาตามขอนไม้ที่ว่าตั้งเมื่อตอนที่หน้าร้อนเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ยังไม่ตาย แล้ว ตอนเนี้ยเขาเป็นน้ำแข็งหมดเลย เพราะว่า หน้าหนาวเนาะหน้าหนาวอากาศเย็นมาก ตอนนี้อากาศลบโหไม่รู้ว่ากี่องศาเมื่อเช้าป้าเดือนไม่ได้ดูองศาประมาณ 3-4 องศานะกลางคืนนะคะ แล้วทีนี้ ลุงเรียก แล้วทีนี้พอกลางคืนหนาวจัดๆเข้ามาเนี่ยเขาก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยอะนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ป้าเดือนอยู่ในป่าลึกเลย <laughs> มาเดินเล่นในป่ากันนะคะอู้ดีหน่อยเนาะ เพราะว่าในป่าเนี่ยเวลาช่วงนี้เนี่ย คือ แดดไม่มีอ๋อยังมีแดด <laughs> มีแดดป้าเดือนพูดผิด <laughs> ช่วงนี้เนี่ย ต้นไม้ไม่มีใบป้าเดือนพูดอย่างนี้เนาะ ช่วงนี้ต้นไม้ไม่มีใบนะคะ แล้วทีนี้แสงแดดเขาก็ส่องลงมาถึงนะคะ แสงแดดเขาก็ส่องลงมาทำให้แสงสว่าง เข้าไปทั่วหมดเลยเนาะ แต่บางที่นะคะ เมื่อหน้าร้อนอ่ะ ใบไม้เขาจะคลุมหมด แล้วทีนี้ ก็ แสงแดดก็จะเข้าไม่ถึงพื้น ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะนะคะ เครื่องบินเขาก็ บินผ่านอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้นะคะ โอ้ยต้นไม้ มอสสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวป้าเดือนจะให้ดูมอสสวยๆค่ะ เขาไม่มีเปลี่ยนสีเลยนะคะ มอสเนี่ย เขาจะอยู่ในเขาสีนี้ตลอดกาลเลย ในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะป้าเดือนจะมาเก็บเอามอสเนี่ยไปทำ เครื่องประดับต้นคริสต์มาสป้าเดือนมาเก็บเอาของป้าเดือนทุกปี นี่แกะไม่ได้นะคะ เนี่ยแข็งข้างใน เห็นไหมคะข้างในยังเป็นน้ำแข็งขาวๆอยู่เลยเนาะเห็นไหมคะ นี่เลย ความเย็นข้างในเนาะ แต่ถ้าเป็นไม่มีน้ำแข็งแล้วเราจะลอกออกไปได้เลยนะคะเนี่ยเป็นแผ่นๆเลยป้าเดือนจะมาเก็บเอาไปทุกปีนะคะเพื่อไปประดับต้นคริสต์มาสหรือว่าไปประดับเทียนของป้าเดือนเนาะตกแต่งภายในบ้านค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหาง ไก่งวงนะคะเนี่ยอันนี้เป็นเห็ดยานะคะ เนี่ยโอ้แข็งเป๊กเลย แข็ง <laughs> แข็งเป๋งเลยค่ะ อันนี้เห็ดหางไก่งวงค่ะ เป็นเห็ดยานะคะเนี่ยเอาไปเก็บแล้วตากแห้ง เก็บไปแล้วเอาไปตากแห้งเนาะไว้ทำชาดื่มนะคะเนี่ยเป็นยารักษาโรคดีมากเลยนะคะเนี่ย
Baum.
โอเค เดินไปเรื่อยๆกับป้าเดือนนะคะเราจะเดินไปดู ในป่ากัน โอ้มีต้นไม้ต้นหนึ่งลุงเขาบอกไปดูสิค่ะมันเป็นปุ่มคล้ายๆปุ่มรู้จักกับปุ่มมะค่าบ้านเราไหมคะ มันเป็นปุ่มเนาะลุงก็บอกไปดูปุ่มไม้ปุ่มโน้นสวยดีค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปกันค่ะไปนะคะเดี๋ยวข้างนี้เขามีไหม อ๋อไม่มีมีอยู่ข้างเดียวเนาะ มีอยู่ข้างเดียว สงสัยต้นไม้ต้นนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นหูด <laughs> เป็นหูดละมั้งสวยไหมคะ สวยดีเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นเห็ดกระถินพิมายนะคะ เห็ดกระถินพิมายหรือว่าเห็ดเกือกม้านะคะเขาเป็นเห็ดยานะคะเนี่ยเขาเป็นเห็ดยาชั้นดีเลิศเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า เขาเป็นยารักษาโรคมะเร็งโรคมะเร็งต่อมลูกหมากโรคมะเร็ง ปากมดลูกแล้วก็มะเร็งหลายๆชนิดนะคะระงับและยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะคะเนี่ยนะคะ บ้านเราเมืองไทยก็ใช้ เห็ดชนิดนี้รักษามะเร็งเหมือนกันเนาะนะคะเห็ดชนิดนี้เนี่ยเขาจะขึ้นตามต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะอันนี้หรือว่าต้นไม้ผุต้นไม้ที่หักโค่นนะคะดูสิคะอันนี้เห็ดชนิดเนี่ยจะขึ้นตามต้นไม้ที่ตายแล้วค่ะ และอายุของเขาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะเนี่ยแต่ละ ดอกเนี่ยอายุเนี่ยเป็นเกือบ10 ปีเลยนะคะเนี่ยเขาจะขึ้นมาทีละเล็กละน้อยเท่านั้นเองตรงเนี้ยนะคะเขาจะบานต่อไปแล้วเนี่ยอันนี้ยังอ่อนอยู่เห็นไหมคะเนี่ยยังหยิกเข้าอยู่นะคะแต่ข้างบนเนี้ยอย่าไปแตะต้องเลยแข็งมากได้ยินเห็นไหมเนี่ย ดังโป้งโป้งเลยแข็งมากๆเลยเขาจะเติบโตจากข้างล่างเนี่ยลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆนะปีละแค่เซนติเมตรเดียวเองนะคะ เขาไม่ได้เติบโตเร็วรวดเร็วเหมือนเห็ดชนิดอื่นๆเนาะนะคะเนี่ยเห็ดยานะคะเนี่ยเห็ดยาอย่างดีเลยเห็ดเกือกม้าหรือว่าเห็ดกระถินพิมายนะคะ สรุปแล้วไม่ได้เห็ดอะไรเลยนะคะ <laughs> ไม่มีเห็ดอะไรเลยที่จะกินได้หรือว่าจะเอาไปแกงได้เนาะ <laughs> ตอนนี้ป้าเดือนก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ มือแข็งหมดแล้ว เย็นหมดเลยป้าเดือนไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยเนาะ ก็เลย อยากกลับบ้านแล้วล่ะ หนาว ก็ได้อากาศมากเลยนะคะ ตอนนี้อากาศสดชื่นมากๆเลย ได้อากาศทำให้ โล่งปอดเข้าไปอีกตั้งเยอะเลยเนาะ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมเนาะ ขอบคุณที่ รับชมป้าเดือนมาตลอดทั้งคลิปนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ป้าเดือนด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้ต้องขอบอกว่าสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกันในป่านี้เลยเนาะ บ๊ายบายค่ะ